สวัสดีครับ วันนี้ผมพีจากร้าน P.Spoiler นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นหลอดไฟหรี่แล้วก็หลอดไฟเบรกกระพริบสี่ครั้งแล้วติดค้างนะครับนะครับ ตัวนี้รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิปนะครับ สว่างมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงไฟหรี่จะสว่างมากเลยนะครับ เรามาดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดขั้วเสียบนะครับ ขั้วเสียบ ครับ มีทั้งหลอดขั้วเสียบและก็หลอดขั้วกลมนะครับ ขั้วกลม ขั้วเสียบนะครับ อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ ครับ สว่างมากเลยนะครับ อ่า อันนี้เราดูไฟเบรกครับ ไฟเบรก อ่า นะครับ สี่ครั้งนะครับ แล้วก็จะติดค้างเลยนะครับ อ่า ครั้งที่สี่ติดค้างเลยนะครับ สว่างมากเลยนะครับ เต็มโคมแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าติดต่อร้าน P.Spoiler ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ขอบคุณมากครับ